นายพลนี่เป็นลูกของนายชัยแล้วก็นางโต๊ะ พลมีคู่แฝดแต่ว่าตายตั้งแต่เด็ก พลก็เลยเหลือคนเดียว พ่อแม่ก็รักมาก นายชัยซึ่งเป็นพ่อนี่ชอบฆ่าสัตว์ทุกชนิดที่กินได้ นกหนูหูปีก แม้กระทั่งหมากระลิงก็เคยยิงมากิน เพราะสมัยนั้นอยู่ใกล้ป่าดงความรู้ก็ไม่มี ที่ดินก็มีแต่ดินดานมีแต่หินก็ปลูกข้าวปลูกพืชผักไม่ได้ ก็ต้องหากินตามป่าตามเขา ไปนั่งห้างกับเพื่อนไปยิงสัตว์มาก็มากมายหลายครั้ง บ้านของพลก็เลยไม่อดไม่อยากเรื่องของกิน นายชัยเนี่ยเอาเนื้อสัตว์ต่างๆเท่าที่จะหาได้ไปขายแลกข้าวสารมากิน พลเห็นพ่อฆ่าสัตว์ถลกหนังสัตว์มาตั้งแต่เด็กก็รู้สึกหดหู่ พอโตขึ้นพ่อก็พาไปล่าสัตว์ด้วยสอนทุกอย่างให้ แต่พลไม่ชอบเลย ก็ตัดไม้ไผ่มาต่อเป็นแคร่เป็นเก้าอี้ขาย สานเข่งสานตะกร้าหวายบ้างแล้วแต่ว่าจะหาอะไรมาได้ ก็ขายไม่ค่อยดีก็โดนพ่อด่าอยู่เป็นประจำบอกว่าสัตว์ป่านี่มันสำหรับล่ามาเป็นของกินแล้วก็ขายง่ายกว่าตั้งเยอะ ทำไมไม่ทำมัวแต่สานเข่งสานตะกร้าพอดีอดตาย พลก็บอกว่าฉันกลัวบาปปะพ่อฉันสงสารพวกมัน นายชัยก็บอกว่าถ้ามึงกลัวบาปวันข้างหน้ามึงมีลูกมีเมียมึงจะเอาอะไรเลี้ยงเขา พลก็บอกว่าฉันก็คงจะไม่มีหรอกพ่อเรื่องเมียเนี่ยฉันอยากจะบวช นายชัยก็ด่านะไอ้ลูกเวร กูกับแม่มึงก็มีมึงคนเดียวเป็นลูกมึงบวชแล้วนะยามแก่ยามเฒ่าแล้วใครจะดูแลกูกับแม่มึง เยตุผู้เป็นแม่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าแม่อยู่ได้นะ ถ้าคิดจะบวชแม่ก็เห็นด้วยเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากลูกมันบวชให้ก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะพ่อมึง ข้าว่าบาปกรรมเนี่ยมันมีจริงนะ นายชัยก็บอกว่าใครๆก็พูดว่าบาปมีจริง แต่ดูไอ้หนอมกับอีแมนสิ สัตว์ใหญ่ไม่กินใส่บาตรทุกวัน ตกสายก็เที่ยวไปขอทานตามหมู่บ้านขอข้าวเขากินลูกเต้าก็ไม่มาสนใจ ได้ข้าวที่ขอมาก็หุงกินแล้วมาใส่บาตรแล้วมันจะได้บุญตรงไหนวะเนี่ย คนขี้เกียจละสิไม่ว่า ข้าไม่เห็นมันจะรวยสักที ถ้าขอทานไม่ไหวเนี่ยมันจะเอาอะไรกิน ดีนะมันเดินไปขอหมู่บ้านอื่นเพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีใครให้มันกินหรอก มือตีนก็ยังดีๆของป่าสัตว์ป่าก็ไม่หาไปขาย กลัวบาปแล้วก็ไปขอเขากินแหมมันหน้าไม่อาย มึงก็เหมือนกันแหละไอ้พล คิดจะบวชแล้วไปขอข้าวชาวบ้านเขากินไอ้สันหลังยาว ไม่คิดห่วงพ่อแม่ที่แก่ลงทุกวันจะหากินไม่ไหวแล้วมึงจะปล่อยให้พ่อแม่อดตายเลยไอ้ลูกระยำพลก็บอกว่าพ่อ คนเราบวชแล้วก็มาดูแลพ่อแม่ได้นะพ่อฉันไม่ทิ้งพ่อแม่หรอก ฉันก็รักพ่อแม่ฉันไม่มีวันทิ้งพ่อกับแม่ยามแก่เฒ่าหรือว่ายามเจ็บไข้หรอก ฉันว่าก่อนเข้าพรรษาเนี่ยฉันจะบวชเณรก่อนนะพ่อนะ นายชัยก็บอกว่า เดี๋ยวกูขอมึงก่อนแล้วกัน ถ้ามึงไม่ถูกทหารนะมึงจะบวชกูก็ยอม ตอนเนี้ยมึงอายุแค่17 ปีมึงอยู่บ้านก่อนเถอะอยู่เป็นเพื่อนแม่เอง เวลาที่กูไปขึ้นเขาเข้าป่า เจ้าพลก็รับคำ แต่ว่าในใจของนายชัยผู้พ่อนั้นคิดว่าเมื่อพลโตขึ้นมากกว่านี้ อาจจะมีสาวคนไหนที่จะมาเปลี่ยนใจ ให้มีครอบครัวโดยไม่ต้องบวช วันหนึ่งพลเห็นพ่อยิงหมูป่าได้เห็นพ่อกับเพื่อนของพ่อช่วยกันชำแหละหมูเหงื่อไหลใครย้อย พลเห็นพ่อเหนื่อยก็รีบไปทำเองให้พ่อได้นั่งพักบ้าง นายชัยก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ลูกชายเต็มใจจับมีดชำแหละหมู และจะเป็นคนเอาไปขายในเมืองเอง นายชัยเนี่ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ที่พลทำก็เพราะว่าจิตใจมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ เมื่อถึงคราวจะต้องไปเป็นทหารก็ปรากฏว่าจับได้ใบดำ ไม่ต้องเป็นพลก็ดีใจขอบวช แต่ว่านายชัยผู้เป็นพ่อก็แกล้งป่วยพลก็เลยต้องอยู่ดูแล ต้องคอยไปยิงนกตกปลามาเป็นอาหารต้องฝืนใจไปนั่งห้างหาสัตว์ไปขายแลกข้าว พลก็ทุกข์ใจยิ่งนักแต่ก็ไม่อาจจะทิ้งพ่อที่เดินเหินไม่สะดวกไปได้ ถึงแม้ว่าการบวชจะกลับมาดูพ่อแม่ได้ก็ตามแต่ว่าจะบวชตอนที่พ่อป่วยแล้วเอาข้าววัดมาให้พ่อแม่กินมันก็กระไรอยู่ แล้วตอนเข้าพรรษากลางคืนใครจะประคับประคองพ่อ ลำพังแม่ดูคนเดียวแค่วันสองวันก็แย่แล้วพลคิดอย่างนั้น พอพลไปล่าสัตว์นายชัยก็ทำอะไรได้ตามปกติหายป่วย ยายตุรู้ดีก็บอกว่าพ่อมึงจะไปขวางบุญลูกมันทำไม สงสารลูกแทนที่มันจะได้ไปบวชกลับมาต้องดูแลพ่อที่แกล้งป่วยเดินเหินไม่ค่อยไหว แถมยังให้ลูกมันทำบาปทำกรรมออกไปล่าสัตว์อีก นายชัยก็บอกว่าอีโตะ ที่มึงมีกินไม่ต้องอดต้องอยากก็ไม่ใช่เพราะกูทำบาปเหรอ กูไม่เคยให้มึงลำบากฮะ มึงคิดว่าจะโกนหัวเข้าวัดเที่ยวเดินขอข้าวชาวบ้านเขาทุกเช้าน่ะเหรอได้บุญ ทำให้ชาวบ้านเขาสิ้นเปลืองละไม่ว่าพวกขี้เกียจอะสิ ยายตุ๊ก็บอกว่าพอเถอะพอเถอะข้าไม่พูดแล้วนรกจะกินกระบาลเนี่ยปากจะเน่าจะหนอน เสร็จแล้วยายตุ๊ก็ลุกไปเก็บใบคลูที่ตากไว้ใส่ตะกร้า เพื่อนนายชัยก็บอกให้พลเนี่ยช่วยกันยิงเก้งในคืนนั้น ก็ได้เก้งกลับมา พลนะมีจิตใจเศร้าหมองก็มาชำแหละเนื้อเก้งจะหาไปขายกับเพื่อนพ่อเพื่อเอาเงินมาแบ่งกัน วันนี้นายชัยผู้พ่อเนี่ยเกิดท้องเสีย พลก็ชำแหละเนื้อเก้งที่ใส่ขานหามมาจากป่า นายชัยก็ลืมตัววิ่งไปเวทพลเหลือบไปเห็นพอดีก็รู้ได้ทันทีว่าพ่อแกล้งป่วย คืนนั้นชัยก็เอายาที่ซื้อมาจากในเมืองให้พ่อกินแล้วก็ก้มกราบเท้าพ่อที่นอนอยู่ บอกว่าฉันรักพ่อนะอะไรที่เคยทำให้พ่อไม่พอใจก็ขอขมาอโหสิด้วย นายชัยก็บอกว่ากูไม่เคยถือโทษโกรธมึงหรอกจะมาอโหสิอะไรทำไมมึงนี่ถ้าจะบ้าเนี่ยไปนอนเถอะ พลก็เดินมาหาแม่ที่นั่งกินหมากอยู่ยังไม่นอน พลก็บอกกับแม่ว่าจะขอไปบวชแล้วเพราะว่าพ่อน่ะไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อจริงๆพ่อไม่ได้ป่วย แม่ก็อนุญาตเช้ามืดพลก็ออกจากบ้านรอจนพระฉันข้าวเสร็จก็ไปกราบเรียนขอบวชอยู่ที่วัด โดยขอให้หลวงพี่รูปหนึ่งโกนหัวให้ พลได้กราบเรียนถึงเรื่องราวต่างๆให้หลวงพ่อฟัง ท่านก็เห็นใจที่พลตั้งใจจริง ส่วนนายชัยไม่เห็นลูกก็คิดว่าออกไปขึ้นเขาไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์ ส่วนนางตุก็ทำเฉยๆจนผ่านไป3 วันก็ไม่เห็นพลกลับมาบ้าน เพื่อนก็เดินมาถามไอ้พลไปไหนอ่ะ คืนนี้จะชวนไปนั่งห้าง นายชัยก็บอกอ้าว มันหายไปตั้ง3 วันแล้วกูก็คิดว่ามันไปล่าสัตว์กับมึง เพื่อนก็บอกเปล่า3 วันนี้มัวแต่ขุดหน่อไม้เก็บเห็ดยังไม่ได้ไปล่าสัตว์ นายชัยก็ชักกังวลก็ถามนางตุนางตุก็บอกข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นายชัยฉุกคิดขึ้นมาได้รีบวิ่งไปที่วัด ที่จริงนางตุได้ใส่บาตรตอนเช้าให้พระบวชใหม่มา2 วันแล้วด้วยจิตใจที่ปลื้มปิติ นายชัยวิ่งมาถึงวัดเห็นพระพลกวาดลานวัดอยู่กับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่ง นายชัยก็โกรธจัดไอ้พล มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงนะไอ้สันหลังยาวไอ้เนรคุณ พระลูกชายก็ยืนสงบนิ่งไม่ตอบโต้อะไรมึงจะมาบวชทำไมมึงไม่ขอกูก่อน ไม่บอกกูสักคำเนี่ยไอ้ลูกนอกคอกนายชัยก็พรั่งพรูคำด่าออกมาสารพัด จนกระทั่งพระทั้งวัดออกมาดู เจ้าอาวาสก็บอกนายชัยว่าหยุดเถอะโยม ด่าพระที่ปฏิบัติดีอยู่ในผ้าเหลืองนี่มันบาปนะ ไหนๆลูกก็เดินทางสู่ธรรมะแล้วโยมอนุโมทนาบุญให้ลูกเถอะ นายชัยชี้หน้าเจ้าอาวาสอ๋อ นี่หลวงพ่อใช่ไหมที่บวชให้มัน มีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้ ฉันเป็นพ่อมันนะ มึงถอดผ้าเหลืองเลยนะไอ้พล นายชัยตรงเข้ากระชากจีวรที่ลูกครองอยู่ พระพลก็จับมือพ่อไว้ พ่อหยุดเถอะโยมพ่อโยมพ่ออย่าทำแบบนี้เลยบุญกุศลที่อาตมาบวชเนี่ยขอให้โยมพ่อใจสงบลงด้วยเถอะอาตมาอยากจะอยู่ในผ้าเหลืองนายชัยหันหลังเดินกลับบ้านน้ำตาคลอ กลับมานอนก่ายหน้าผากไม่เห็นด้วยที่ลูกชายคนเดียวที่ตัวหวังจะฝากผีฝากไข้มาหนีไปบวชแบบนี้ นางตุก็พูดปลอบใจให้อนุโมทนาบุญให้ลูก นายชัยก็บอกว่ามึงไปให้ไกลๆตีนกูเลย มึงอะรู้เห็นเป็นใจกับมันนางตุก็เลยเลี่ยงไปนั่งสมุมอื่น เช้านางตุก็เตรียมจะใส่บาตรนายชัยเห็นนางตุกำลังยกขันข้าวขึ้นจะรดหัวอธิษฐาน ก็โดดถีบขันข้าวกระเด็นต่อหน้าพระสามรูปที่รอรับบาตรอยู่ มีพระลูกชายยืนอยู่ด้วยเด็กวัดก็ตกใจพระก็ตกใจ นายชัยก็ด่าเมีย ต่อไปนี้อย่าให้กูเห็นมึงเอาข้าวให้ไอ้โล้นขี้เกียจพวกนี้อีกนะ ไม่งั้นกูจะควันมึงให้มือขาดเลย นางตุก็รีบเก็บขันข้าวและถ้วยแกงทั้งน้ำตา พระก็เดินจากไปด้วยอาการสงบ นายชัยก็ด่าตามหลังวันอื่นนะเชิญไปบ้านอื่นนะไม่ต้องมาหยุดรับบาตรบ้านกูอีกนะ วันต่อมาพระก็ไม่ได้หยุดรับบาตรที่บ้านนายชัย นางตุก็แอบมองพระลูกชายด้วยใจที่หดหู่ที่นายชัยมาขวางบุญ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำบุญหรือว่าเห็นด้วยที่ลูกบวช ซ้ำยังด่าพระด่าเจ้าอีกบาปกรรมจริงๆนายชัยก็ออกหาของป่าบ้างล่าสัตว์กับเพื่อนบ้างเหมือนเดิม จนอยู่มาวันหนึ่งนายชัยตื่นขึ้นมาปรากฏว่าแขนขาซีกขวาไม่มีแรง เวลาพูดก็ปากเบี้ยวลิ้นแข็งออกเสียงไม่ชัดก็ตกใจมาก นางตุก็ตกใจรีบไปบอกพระลูกชายที่กำลังฉันเช้าอยู่ เมื่อพระพลได้ทราบเรื่องก็ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสไปดูพ่อ ท่านเจ้าอาวาสก็เจียดเงินให้10 บาทมอบให้แล้วก็บอกว่าโยมพ่อคงจะเป็นอัมพฤกษ์ ให้ไปเจียดยาหม้อมาต้มให้โยมพ่อกิน เมื่อต้มยาเสร็จพระพลก็เอาไปเป่าจนอุ่นแล้วนำไปป้อนพ่อ นายชัยก็พ่นยาใส่หน้าพระลูกชาย พระพลก็ไปรินยามาใหม่แล้วบอกว่าโยมพ่อกินยาเถอะจะได้หาย โยมพ่อเป็นอัมพฤกษ์นะ ทำใจให้เย็นๆกินข้าวกินยาซะ พระพลก็ประคองให้โยมพ่อกินยา นายชัยพอรู้ตัวว่าเป็นอัมพฤกษ์ก็ยอมกิน พระพลอยู่ปรนนิบัติโยมพ่อทุกวัน บางวันก็เอาข้าวมาจากวัดมาให้โยมพ่อโยมแม่กินประทังชีวิตยามเข้าพรรษาก็มาดูได้เฉพาะกลางวัน คืนนี้นายชัย มองดูหัวเก้งหัวกวางเขาบัวเขาควายกระโหลกลิงที่แขวนไว้ ก็เห็นว่าพวกที่มีหัวอยู่เนี่ยมองดูนายชัย ตามันทั้งเขียวทั้งแดงแต่ละตัวแต่ละหัวนี่ไม่เหมือนกัน มันดูชัดเจนว่าแสงตะเกียงซะอีก หน้าบ้านก็มีเสียงหมาหอนเสียงหมาเสียงหมูป่ามันดังอยู่ในหูจนรำคาญไม่ได้หลับได้นอนปากนายชัยก็บอกว่ากูฆ่ามึงตายแล้วมึงอย่ามาทำเก่งกับกูเนี่ยไอ้พวกสัตว์ทั้งหลายกูไม่กลัวมึงหรอก นายชัยบอกให้นางตุจัดการเอาหัวสัตว์เขาสัตว์เขี้ยวหมูไปเผาทิ้งให้หมด กะโหลกลิงที่ว่ากันภูตผีได้ก็เผาให้สิ้นซาก นางตุก็จัดการเผาในคืนนั้น เพื่อนบ้านเห็นแสงไฟในยามค่ำคืนก็ตกใจวิ่งมาดูกันหลายคน มาถึงนางตุก็เล่าเรื่องให้ฟังเพื่อนบ้านก็ขึ้นไปดูอาการของนายชัย เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าเราล่าสัตว์กันมานาน เวรกรรมมันมาเอาคืน ยังดีนะที่มีลูกชายให้เกาะชายผ้าเหลือง นายชัยก็หันหลังให้ด้วยความไม่พอใจ เพื่อนบ้านก็เลยกลับไป นายชัยสุดแสนจะรำคาญเสียงสัตว์ที่มันดังอยู่ในหู ก็ถามยายตุว่าใต้ถุนบ้านเรานะมันมีพวกหมาหรือว่าหมูป่าอยู่บ้างไหม แล้วมีลิงอยู่แถวต้นไม้ใกล้ๆบ้านบ้างหรือเปล่า นางตุก็บอกว่าโอ้ยคิดมากไม่มีตัวอะไรทั้งนั้นแหละ นายชัยก็บอกว่าจะไม่มีได้ยังไงมันร้องกันเซ็งแซ่จนกูปวดหัวนอนไม่ได้ นางตุก็รู้แล้วว่ากรรมมันตามทันแล้ว เมื่อพระลูกชายมานางตุก็เล่าให้ฟัง พระพลก็บอกให้พ่อท่องพุทโธไว้แล้วก็ทำใจให้สงบ ตัวจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสัตว์เหล่านั้นเอง โยมพ่อ โยมพ่อเชื่ออาตมานะ มันอาจจะทำให้เสียงเหล่านั้นหายไป บุญที่อาตมาทำมาทั้งหมดเนี่ยขอยกให้โยมพ่อหมดเลยนะโยมพ่อท่องในใจก็ได้ถ้าพูดลำบากก็ นายชัยนี่น้ำตาคลอ พระพลก็บอกว่าอาตมาจะไม่มีวันทิ้งโยมพ่อโยมแม่หรอก โยมพ่อลองท่องดูนะอาตมาจะพัดให้นอน เมื่อคืนไม่หลับก็หลับซะตอนนี้ละนายชัยก็ตัดสินใจทำตาม จิตก็มุ่งมั่นไปที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่นึกถึงสัตว์ที่ตัวเคยฆ่าพยายามจะไม่นึกถึงแม้ว่ามันจะผุดขึ้นมาในหัวสมองอยู่เป็นระยะระยะก็ตาม แล้วในที่สุดนายชัยก็ม้อยหลับไป พระพลก็กลับไปทำวัดเย็น อาการหูแว่วของนายชัยก็ดีขึ้น แต่อัมพฤกษ์ก็ยังเป็นอยู่พระพลก็พยายามบีบนวดพ่อให้เลือดลมเดินดี ถึงจะไม่หายแต่ก็ดีลุกขึ้นนั่งเองได้ พระพลก็บอกโยมพ่อว่า พระสงฆ์ที่ดีๆนะมีอยู่มากมาย พระที่ตั้งใจปฏิบัติดีก็มีอยู่ท่านไม่ยุ่งทางโลกสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกข์ มีแค่บิณฑบาตโปรดญาติโยมให้ได้บุญไม่ได้ขี้เกียจขี้คร้านแต่อย่างใด พระรูปไหนที่ปฏิบัติไม่ดี ก็จะต้องเกิดอาบัติต้องมีบาปติดตัวตกนรกหมกไหมหนีกรรมชั่วไม่พ้น โยมพ่อทำใจให้สงบเถอะ นายชัยพยักหน้ารับคำ พระพลปรนนิบัติโยมพ่ออยู่4 ปีโยมพ่อก็ตาย ก่อนตายโยมพ่อส่งเสียงร้องเหมือนกับสัตว์ต่างๆไม่เว้นแม้แต่เสียงหมา เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ตาแพ้วเพื่อนนายชัยเล่าให้ลูกหลานฟัง ตัวตาแพ้วเองก่อนตายก็ทรมานเห็นสัตว์ต่างๆจะมากัดมาฉีกก่อนสิ้นใจเหมือนกัน แต่ตาแพ้วแกไม่เคยด่าพระเหมือนที่นายชัยเคยด่าหรอกครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องผลแห่งความดี การทำกรรมดีให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสมพร คุณสมพรเล่าว่าชีวิตของเธอตั้งแต่จำความได้นี่ไม่เคยได้รับความสุขสบายเหมือนกับคนอื่นเขาเลย ก็เพราะว่าเธอเกิดจากครอบครัวเล็กๆในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ไฟฟ้าประปาก็ไม่มีใช้ การคมนาคมก็ไม่สะดวก พ่อรับราชการครูแม่ทำนา มีพี่น้องทั้งหมด7 คน คุณสมพรนี่เป็นบุตรคนที่4ฐานะทางครอบครัวก็อยู่ในขั้นปานกลางพอมีพอกิน แต่ว่าเธอก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมาตลอดเช่นเดียวกันส่วนมากจะเป็นการทำนา ต้องตื่นแต่เช้าออกไปทำนาสายๆถึงจะได้เข้าบ้านแล้วแต่งตัวไปโรงเรียน พอตอนเย็นเลิกเรียนก็ต้องออกไปทำนาอีกเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน ส่วนเรื่องการทำบุญนั้น แม่เป็นคนธรรมะธรรมโม ทุกเช้าจะต้องใส่บาตรทุกวันโดยไม่ให้ขาด นอกจากวันไหนแม่ไปธุระก็จะฝากกับพวกลูกๆให้ช่วยใส่บาตรแทน ถ้าวันไหนลืมก็จะโดนดุ สมัยเด็กๆคุณสมพรชอบไปวัด แล้วก็จะอยู่รอจนพระฉันอาหารเสร็จก็จะได้รับประทานอาหารที่เหลือเพราะว่าเหลือเยอะแยะ พอคุณสมพรเรียนจบป.7 พ่อก็ส่งไปเรียนหนังสืออยู่กับอาที่ต่างจังหวัด อามีอาชีพขายปลาอยู่ตลาดสด ช่วงนี้ชีวิตของคุณสมพรลำบากมากเพราะว่าต้องตื่นนอนตั้งแต่เช้าแล้วเข็นปลาไปตลาด จากนั้นก็ต้องไปช่วยขาย พอมีคนมาสั่งปลาแล้วก็ให้ทำปลาให้ด้วยก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณสมพรที่จะต้องฆ่า ตอนนั้นเธอไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญก็ไปทำตามที่เขาสั่ง บางทีก็ต้องฆ่าทีละเยอะๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ต่อมาคุณสมพรล้มป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารอย่างแรงทรมานมาก คิดว่าเป็นเพราะพักผ่อนไม่เพียงพออาหารก็กินไม่เป็นเวลา ก็เลยขออากลับมาเยี่ยมบ้านพอมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อก็เลยขอย้ายโรงเรียน ให้คุณสมพรมาเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้าน ช่วงนี้ชีวิตคุณสมพรค่อนข้างสบายขึ้นมาหน่อย พอเรียนจบมศ.3 ก็ได้มาเรียนต่อที่ตัวจังหวัด ก็มาพักอยู่กับญาติคนหนึ่ง โดยที่เธอต้องทำงานบ้านให้เขาทุกอย่าง ช่วงนี้คุณสมพรได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ พอดีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาจัด ทำบุญทอดกฐินแล้วก็มาชวนไปทำบุญด้วยก็เลยไปช่วย ได้รู้จักกับเขาไม่นานเขาก็แวะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วก็พาไปเที่ยว คบกันได้2 ปีกว่า ก็ได้ข่าวว่าเขามั่นกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว คุณสมพรก็เสียใจมาก แต่ก็ยังไม่ได้ยินจากปากของเขาพอดีเขามาก็เลยถามว่ามั่นจริงเหรอ เขาก็บอกว่าจริงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จัดการให้ทั้งหมด เขาไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นเลย คุณสมพรก็ไม่เชื่อรู้สึกเสียใจก็ร้องไห้และไล่เขาไป แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมาเจอกันอีกละเขาก็โกรธมากแล้วก็ขับรถกลับไปเลย จนกระทั่งได้ปีกว่า ก็มาเจอกันโดยบังเอิญอีกครั้ง เขาก็บอกว่ายังไม่ได้แต่งงานแล้วก็จะไม่แต่งเลย คุณสมพรก็ยังไม่เชื่ออีกแต่ก็ไม่โกรธรู้สึกเฉยๆเขาก็มาหาเรื่อยๆช่วงที่เขาลาบวช3 เดือนคุณสมพรก็อยากจะไปช่วยงาน แต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าเกรงใจคู่มั่นเขาก็เลยได้แต่ทำพานดอกไม้รองผ้าไตรจีวร ซึ่งเป็นดอกไม้สดให้สวยงามมาก ตอนเย็นคู่มั่นเขามารับเอาของไป คุณสมพรก็ยังแอบร้องไห้อยู่คนเดียว ดูคู่มั่นเขาแล้วนี่ช่างสมกันจริงๆทั้งสวยทั้งรวย คุณสมพรได้แต่คิดในใจว่าถ้ามีบุญที่เคยได้สร้างสมมาแต่ปางก่อน ก็คงจะได้แต่งงานกับเขา แต่ส่วนลึกในใจคิดว่าคงไม่มีวาสนาอย่างนั้นแน่นอน คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ใจจริงนั้นคุณสมพรก็ยังรักเขาอยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกบอกตัวเองว่าเขาเป็นเนื้อคู่เรา ช่วงที่เขาบวช3 เดือนนั้นคุณสมพรไม่ได้ไปเที่ยวเตร่ที่ไหนเลย แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะมีแฟนใหม่ไม่ใช่รอเขาแต่ว่าก็ไม่คิดจะรักใคร คุณสมพรได้รู้จักกับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเขามาชวนไปเรียนธรรมะที่บ้านป่าไม้อำเภอ ซึ่งมีอาจารย์ที่เก่งมากมาสอน คุณสมพรไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ แต่ก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน เพราะว่าได้ตัวอย่างมาจากแม่คุณสมพรก็ตัดสินใจ ไป นั่งเรียนทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ตลอดช่วง 3-4 เดือน เป็นสิ่งที่ดีมากการปฏิบัติธรรมทำให้ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน เธอยังคิดว่ามาช้าไปน่าจะพบอาจารย์ที่ดีอย่างนี้มานานแล้ว อาจารย์น่ะสอนดีมาก ทำให้เธอมีสติคิดว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเท่านั้น เกิดมาเพื่อรับทุกข์โดยแท้ ร่างกายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ เธอได้พิจารณาแล้วไม่ผิดคำกล่าวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยแม้แต่คำเดียว ทุกอย่างที่เธอได้เรียนรู้ก็ทำให้จิตใจสงบลงได้ไม่คิดมากเหมือนแต่ก่อนในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องแฟน พอเขาบวชครบ3 เดือน เขาก็ไปหาคุณสมพรที่บ้านพัก คุณสมพรจำเขาแทบไม่ได้เขาผอมมากเลยทั้งผอมทั้งดำเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณสมพรมากมาหาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เจอ แต่คุณสมพรก็รู้สึกเฉยๆจนกระทั่งอยู่ๆเพื่อนเขามาจากกรุงเทพก็มาหาคุณสมพรบอกว่า แฟนคุณสมพรเนี่ยถอนมั่นแล้ว มีปัญหากัน คุณสมพรก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจนกระทั่งได้ยินจากปากเขา ถึงได้เชื่อว่าเขาเลิกกันจริงๆมีการฟ้องร้องกันด้วย แต่ว่าคุณสมพรก็ได้แต่เฉยๆส่วนในการศึกษาธรรมะวันเสาร์อาทิตย์นั้นเธอก็ไปเรียนตลอด แล้วพอมีเวลาว่างก็เที่ยวหาซื้อหนังสือธรรมะหรือว่าขอยืมจากคนที่เขามี แต่ว่าหนังสือโลกทิพย์เนี่ยคุณสมพรจะซื้อมาอ่านโดยตลอด พอได้ศึกษาพิจารณาแล้วก็ทำให้เธอสบายใจ จากการที่คุณสมพรได้ทำมานั้นทำให้อะไรหลายหลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดี อย่างเช่นอยู่ๆเธอก็ได้แต่งงานกับแฟนเก่าโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกับฝันไป ในงานแต่งงานของคุณสมพรได้มีแขกผู้ใหญ่มาร่วมงานมากมาย โดยที่เธอก็นึกไม่ถึงว่า เธอกับเขาจะได้มีวันนี้ ปัจจุบันนี้คุณสมพรก็ได้เป็นคุณนายอย่างสมเกียรติตามที่ใครๆเขาอยากจะเป็นกัน ส่วนสามีของเธอนั้นเมื่อก่อนนี้ชอบกินเหล้าชอบเที่ยวกลางคืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเลิกเที่ยวแล้วแต่ก็กินเหล้าบ้างเวลาออกงานสังคม มีเวลาว่างเขาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ทีนี้พูดถึงเรื่องลูกเธอก็อยากจะบอกว่าลูกชายของเธอตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยทำให้ลำบากใจเลยเลี้ยงง่ายไม่งอแงไม่กวน ถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอน คนแก่แถวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้เลยคงจะเป็นบุญของพ่อกับแม่ของเด็ก คุณสมพรคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นคงจะเป็นผลแห่งความดีที่ได้สร้างสมมาทั้งชาตินี้และชาติก่อน คุณสมพรเชื่ออย่างนั้นครับ